แท่งสองแท่งนะครับ ถ้าสัญญาณมาแท่งนี้ชี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะนะแต่แต่ว่า parabolic สาม มันอยู่ข้างล่างนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะ win นะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามันไม่ win ผมจะกดขึ้นไปอีกนะฮะ สาม สอง หนึ่ง อ้าว เอา
สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ เอ พี Techlife เช่นเดิมครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเทรดนะฮะโดยใช้เทคนิคเดิมๆที่เคยใช้นะครับ แต่วันนี้จะลองดูซิฮะว่าถ้าไม่ใช้สัญญาณจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมรอดูก่อนนะฮะเปิดกราฟนะครับ แล้วก็ใส่ indicator ที่คุ้นเคยนะครับ ที่เราเคยใช้กันบ่อยๆเนาะนะครับ มาเดี๋ยวเราไปรอกันดูนะฮะว่าจะใช้เวลาแค่ไหนถึงจะเข้าเงื่อนไขนะครับ
A few moments later.
เอาละครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเวลาพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็ยังไม่เข้านะครับ อย่างนี้ทำไงดีครับ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบมีเวลาไม่เยอะนะ แล้วก็รีบร้อนนะ ต้องการเก็บกำไรอย่างรวดเร็ว ผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวสัญญาณ Signal นะครับ ที่จะเอาไว้นำเทรดนะครับ ตัวนี้นะบนหน้าจอนี้นะครับ เป็นสัญญาณ Predator นะครับ หนึ่งนาทีนะครับ หลายๆคนคงรู้จักจากที่ผมแนะนำมาเยอะแยะแล้วนะครับ ตัวสัญญาณ Predator ตัวนี้เป็นสัญญาณของทาง Sigzy นะครับมันสามารถเทรดได้บนแท่งเทียนหนึ่งนาทีนะครับ เป็นเวลาที่ไม่เร็วไม่ช้าเกินไป ผมว่ากำลังดีเลยนะฮะ แต่ว่ามือใหม่ก็อาจจะต้องฝึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะกดไม่ทันบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเวลามันมาทรงสวยแล้วเนี่ย ก็น่ากดพอสมควรนะครับ สามารถย่นระยะเวลานะครับทำให้คุณประหยัดเวลาแล้วก็ทำกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับ ต้องบอกว่าสัญญาณตัวนี้นะครับใช้ฟรีนะครับ ถ้าเกิดสนใจ นะฮะสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเข้ากลุ่มมานะครับบอกว่าขอรับสิทธิ์ใช้สัญญาณฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวแอดมินทางกลุ่มก็จะจัดการให้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่านะครับตะกี้ผมนะก็จะเทรดเองเลยนะฮะแต่พอเทรดเองแล้วเป็นยังไงครับ ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะไอ้นี่นะครับ กราฟเนี้ยสามารถ picture in picture ได้นะ ลองดูดิฮะ นี่การแสดงภาพซ้อนนะ ภาพซ้อนภาพนะ ออกมาเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม อ่า picture in picture เท่ไหมอย่างนี้นะครับก็เหมือนเป็น signal เลยนะครับ นี่เราย่อขยายได้นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้มันก็จะลอยอยู่บนเบราว์เซอร์เลยนะฮะ ไม่บังด้วยนะ อันนี้ผมจะปรับเป็นหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อ เทรดให้เข้ากับตัว Sig Predator ของเรานั่นเองนะครับ ผมก็จะตั้งคู่เงินให้เหมือนกันเลยกับนะฮะตัว Sig นะครับ ทุกคนก็สามารถตั้งอย่างนี้ได้นะ อ่าหนึ่งนาทีเนาะเสร็จแล้วเราก็ดูนะครับ อี ยู จี ยู นะครับ อี เจ และ อี จี นะครับอ่าเรียบร้อยคู่เงินเรียบร้อยนะ คราวนี้นะครับ ผมก็จะรอจังหวะแล้วกดเข้านะครับ ตามความสวยงามของ Signal มันนะฮะ ไว้ตรงไหนไว้ตรงกลางแล้วกันนะ แถวแถวนี้นะ ไม่บังดีนะครับ ต้องบอกว่าตัว Sig ตัวนี้นะครับ เป็นการเทรดหนึ่งนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกๆสามนาทีก็คือแน่นอนอ่ะจะต้องจบหนึ่งรอบนะครับ เราจะทบสามไม้นะครับนะครับ ถ้าเกิดว่าไม้แรก win ก็ win ไปนะครับ ไม้แรกไม่ win ก็ทบไม้สอง ถ้าไม้สองไม่ win ทบไม้สามนะครับ ถ้าไม้สามไม่ win ก็ปล่อย loss นะครับ เพราะว่าการที่เราทบเกินสามไม้แล้วเนี่ย มันจะดูแล้วมันจะมันจะทุนเยอะเกินไปนะครับ มันจะเสี่ยงนะครับ เราจะตามทุนยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรบริหารพอร์ตด้วยนะครับ ต้องบอกว่าทาง Sigzy นะครับก็จะมีคอร์สนะครับเพื่อเข้ามาเรียนนะครับสำหรับคนที่รับสัญญาณตัวนี้ไปฟรีๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะครับ โดยทางเราเนี่ยนะครับจะมีคอร์สเรียนนะครับ มีโค้ชเป็นสิบท่านเลยนะครับ มาสอนนะครับ ทุกๆจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีเลยนะครับโอ้โหเจ็ดวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ เราสามารถเรียนรู้ และต้องบอกว่าตัว Predator ตัวนี้นะครับสามารถใช้งาน โอ ที ซี วันเสาร์อาทิตย์ได้แล้วนะครับ เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่าเรา co กับทางโบรกไว้เพื่อได้ดึงสัญญาณมาทำสัญญาณให้ทุกคนได้เทรดกันนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่มีเหงาแน่นอนนะครับ นิ้วสามารถกดยิกยิกเลยนะฮะทำกำไรกันได้ทุกวันเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่มีบ่นเลยนะฮะ แล้วก็ยิ่งดีเพราะว่าตอนนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดตั้งแต่เช้าแล้วครับ โอ ที ซี นะฮะ เพราะฉะนั้นเราเทรดได้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมา ตอนนี้ต้องบอกว่าผมใช้ตัว indicator ประกอบด้วยเพื่อคัดกรองสัญญาณนะครับ indicator ที่ผมใช้ผมจะสอนเทคนิคก่อนนะครับ indicator ที่ผมใช้มี สอง ตัวนะครับ คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับกับ Parabolic เS A R เป็นจุดๆเนาะจริงๆใช้ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้ สอง ตัวเพื่อความแม่นยำนะครับนะครับลองดูนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับสำหรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า กดตรงนี้นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับสำหรับตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับมาที่ตรงนี้ครับ ตัวชี้วัดนะครับแล้วไปที่ moving average นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะตรงนี้นะครับพิมพ์เป็น ยี่สิบห้า นะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น อี เอ็ม เอ นะครับตอนนี้จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดก็ได้ตามสะดวกเลยนะฮะแต่แล้วก็เลือกใช้เลยครับ เสร็จนะเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เส้นนี้มานะครับผมผมเซตเป็นสีม่วงนะเพื่อความชัดเจนนะครับ แต่แล้วตัว Parabolic S A R นะครับ ตัว Parabolic S A R นี่เรากดที่ตรงนี้ครับแล้วก็ไปที่ตัวชี้วัดเนาะแล้วก็ไปที่แนวโน้มนะครับ เลือก Parabolic S A R นะครับ มันจะอยู่ล่างๆหน่อยนี่ Parabolic S A R นี้นะ หรือว่าจะ search ว่า para ก็ได้เจอเหมือนกัน อันนี้ผมใช้ค่า default เลยกดเลือกใช้เลยครับอ่าอ่ามันก็จะเป็นจุดๆนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับเป็นการบอกเทรนด์นะนะครับกราฟที่มันอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ มันจะบ่งบอกว่ามันจะขึ้นนะครับ ถ้าลูกศรมันให้กดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟมันลงนะฮะ กราฟมันอยู่ใต้เส้นนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกศรมันให้กดลงช่วงนี้ถือว่าดีนะครับ ตรงนี้กดขึ้นก็ถือว่าดีนะฮะ อ่าแต่ถ้าเกิดมีการทะลุนะ มีการทะลุอย่างนี้นะครับ กดได้นะ อ่าถ้ามาโซนบนทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วก็ทะลุลงมาด้านล่างเนี่ยสามารถกด follow ได้แท่งสองแท่งนะครับ ถ้าสัญญาณมาแท่งนี้ชี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ แล้วถ้าเป็นเทรนขึ้นนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เทรนขึ้นก็จะมีการ Win หนึ่งแท่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น parabolic สาร์ นะครับ ก็จะเป็นการ บอกเทรนด์เหมือนกันนะฮะ ถ้าจุดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ บ่งบอกว่ากราฟมันจะขึ้น ถ้าจุดอยู่ข้างบน บ่งบอกว่ากราฟมันจะลงนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจได้นะครับ ว่าควรจะ กดยังไงหรือว่ารอราคาอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ อ่าตอนนี้เรามาวิเคราะห์กันดูครับ ตอนนี้มันทะลุขึ้นไปใช่ไหมอ่าตอนนี้ไอ้แท่งเนี้ยชี้ขึ้นเห็นไหมตามสัญญาณนี้เลยนะครับ ชี้ขึ้นเห็นไหมอ่าเสร็จแล้วแท่งต่อไปมันก็ win นะครับ เห็นไหมฮะตามที่ผมพูดเลยนะครับ ทะลุจากโซนด้านล่างมามาด้านบนทะลุเส้น อี เอ็ม เอ แล้วมาปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ได้นะฮะแท่งนี้จะ work นะครับน่ากด ครับมาเดี๋ยวเรามาดูแท่งนี้ดีกว่า อี เจ นะครับ อี เจ นะตอนนี้มันปิดมันขึ้นมันเหนือแล้วนะครับ แล้วตอนนี้มันอยู่เหนือเส้นนะอ่าแล้วมันลูกศรให้กดขึ้นด้วย ก็น่า test อยู่นะ ผมจะลอง test ไม้ดูนะครับ ทุกๆเทคนิคนะครับ มีโอกาส loss นะครับ ยังไงต้องระมัดระวังให้ดีนะฮะตอนนี้ดูแรงมันไม่ค่อยเยอะนะ แต่แต่ว่า parabolic สาร์ มันอยู่ข้างล่างนะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะ win นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าแรงแนวโน้มมันจะขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดอ่าถ้ามันมันลงมาข้างล่างนี้เราจะไม่กดนะ เราจะไม่กด แต่ถ้าเกิดมันลงมาเยอะกดได้นะครับ อ่าตอนนี้มันถือว่าราคามัน ไม่แน่ไม่นอนนะ ยังลังเลอยู่นะเนี่ยนะครับกี้ขึ้นไปก็โดนซื้อลงนะครับ ขายลงมานะอ่าตอนนี้ก็ลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับ ถ้ามันลงมาเยอะๆกดได้นะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ เพราะว่าแนวโน้มว่ามีโอกาสขึ้นยังได้อยู่ เดี๋ยวลงสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่านะครับ อ่าโอเคนะครับ ถือว่าราคาลงมาเยอะนะ ผมจะกดต่อนะ โอเค ถ้าไม่วินก็เดี๋ยวทบไม้เอานะครับ เดี๋ยวไปดู จี ยู กันก่อนนะครับ จี ยู อ่า จี ยู ตัวนี้นะครับ ถ้าถ้ามันทะลุก็น่ากดนะ แต่นี่มันยังไม่ทะลุนะครับ เราก็จะไม่กดนะครับ มาเดี๋ยวตัวนี้เราน่าจะทบแล้วแหละนะครับ เราจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน นะฮะ ไม้ที่สองนะครับ แล้วเดี๋ยวทบกันไปดูนะ ลองดูนะครับ อ่าถ้ามันไม่วินผมจะกดขึ้นไปอีกนะฮะ สาม สอง หนึ่ง อ้าว เอาโอ้โห โอ้ตะกี้มันเขียวแล้วนะ แล้วมันก็ ลงมาแดงให้ โอ้โห จริงๆเลย มาลุ้นกันต่อแล้วครับ แท่งนี้นะครับ อะไรแล้วเกิดขึ้นได้นะครับ ต้องบอกนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมจะเล่นแบบทะลุก่อนแล้วผมค่อยกดนะ แต่อันนี้คือเห็นว่า parabolic สาร์ ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะ ก็น่าเล่นดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูอันต่อไปนะครับ อันนี้มาทรงเดียวกันเลย ไม่ทะลุนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ไม่ทะลุแล้วเนี่ย ผมว่าไม่น่ากดเลยนะ แต่อันนี้ อันเนี้ยมันยังมีทะลุบ้างเห็นไหม เนี่ย มันมีทะลุขึ้นไปแล้วนะ แล้วมันก็ลงมาอย่างเงี้ยแสดงว่ามันยังพอมีแรงอยู่นะครับ แต่ parabolic สาร์ ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ มีโอกาสลุ้นนะ อ่า ตอนนี้ทะลุลงไปแล้วนะ ทะลุลงไปแล้วสวยๆนะครับ สวยเลยนะครับ นี่แหละครับ การที่เรามีสัญญาณหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ฟรีด้วยนะต้องบอกนะ เออแล้วคุณสามารถที่จะไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟ คุณก็สามารถกดตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าคุณต้องใช้ สัญญาณตัวนี้แล้วก็มาคัดกรองก่อนนะ เพื่อที่จะเข้านะครับ อ่า win แล้วเป็นไง สวยงามไหมนะครับ นี่แหละครับ เทคนิคง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับการเทรดนะฮะ ถ้าคุณทำตามแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับ แน่นอนครับ คุณกำไรแน่นอนนะฮะ เนี่ยผมแป๊บเดียวเนี่ยผมก็ได้มาแล้ว ถ้าหักลบห้าร้อยผมก็ได้สามร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว เทรดกันเบาๆครับ คุณถ้าเทรดสักสามสี่ไม้ห้าไม้ วันหนึ่งกูได้พันกว่าบาทแล้ว ไม่ดีเหรอครับพันกว่าบาท ดีกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกนะฮะ ดีกว่าคุณไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยว เป็นไงฮะ ได้กำไรวันละสามร้อย สี่ร้อย แล้วบางวันขายไม่ได้กำไรวันละร้อยสองร้อยแล้วก็ไปซื้อขนมให้ลูก ลูกไปโรงเรียนไม่มีเงินนะครับ ไม่พอนะครับ ลงทุนใหม่ก็ไม่ได้นะครับ เทรดอย่างเงี้ยต้นทุนแทบไม่มีเลยนะฮะ มีแต่ค่าไฟนิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็กำลังกายเราในการกดเมาส์แค่นี้เองนะครับ อ่า ยังไงก็รับไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ยังไงอ่ะรีบมาหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะหมดเขตเมื่อไหร่ด้วยนะครับ สัญญาณฟรีตัวนี้นะครับ ใช้กันมาหลายเดือนแล้วด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ติดใจกันทุกคนนะครับ อ่ะ ยังไงนะครับ กดสแกน คิว อาร์ Code กลางหน้าจอนี้ได้เลย แล้วก็นะครับเข้ามาในกลุ่มเลยนะครับ ขอรับสัญญาณฟรีได้เลยนะครับ สัญญาณสัญญาณดีๆอย่างนี้ไม่มีที่ไหนครับ เทรดได้เจ็ดวันนะครับ ต้องเน้นย้ำเจ็ดวันนะครับ ไม่มีที่ไหนในโลกแล้วนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ มาแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
I never really know what's going on. And